หลังพายุผ่านไป พวกเธอพบเงาของบางสิ่งใต้ทรายลึก เมื่อแสงลอดลงมา เผยให้เห็นซากเรือไม้เก่าแก่ที่ถูกปะการังกลืนกินไปครึ่งลำ หอยมุกและสาหร่ายเติบโตทั่วเรือ ราวกับธรรมชาติกำลังปกป้องความลับบางอย่างไว้ มีอาแตะไม้เก่าช้าๆ ความทรงจำของมนุษย์เมื่อครั้งอดีตแล่นผ่านในหัวเธอ ภาพเงาของมนุษย์กำลังหัวเราะ กินข้าว ร้องเพลง ละลายไปกับกระแสน้ำ PR พบกล่องไม้เก่าลอยอยู่ในห้องใต้ท้องเรือ เมื่อเปิดออก พบไข่มุกดวงเล็กเรืองแสงอ่อน คล้ายกับของที่มีอาถืออยู่ หรือว่า มนุษย์ก็เคยรู้จักพลังนี้ อาริพูดเสียงเบา กล้องเคลื่อนผ่านผนังเรือ เห็นโครงไม้ถูกปกคลุมด้วยแสงสีทอง ปลาตัวเล็กๆแหวกว่ายรอบเรือ ราวกับรำลึกถึงเรื่องราวในอดีต มีอามองขึ้นเหนือหัว น้ำตาไหลผสมฟองอากาศที่ลอยขึ้นช้าๆ ทุกสิ่งล้วนมีชีวิต แม้เมื่อเวลาผ่านไป เธอกระซิบเบา ไข่มุกในมือเริ่มเรืองแสงตอบสนอง ราวกับเห็นด้วยกับคำพูดนั้น กล้องแพนขึ้นเหนือเรือ แสงอาทิตย์จากผิวน้ำทอดลงมาราวผ้าม่านทอง และในเงาสะท้อนนั้น ทั้งสามต่างรู้สึกว่า ท้องทะเลแห่งนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากรอพวกเธออยู่